จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ภาคส่วน หน่วยงานภาครัฐเร่งดำเนินการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหา และบรรเทาการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของภาครัฐบาล และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เกษตรกรและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีพืชอาหารและพืชสมุนไพรสำหรับบริโภคภายในชุมชน สอง เพื่อถ่ายทอดความรู้การปลูกพืชและสมุนไพรให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจ ขั้นตอนการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอส่องดาว ได้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการและผู้ที่สนใจ สามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง โดยผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือ อกม เกษตรกรหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอส่องดาวจำนวน สี่ ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนพันธุ์พืชผักและสมุนไพร ครัวเรือนละ หนึ่ง ชุด ดำเนินการผลิตและจัดส่งต้นพันธุ์ผักและสมุนไพรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ชุด โดยศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สิบ จังหวัดอุดรธานี พันธุ์พืชผักและสมุนไพร หนึ่ง ชุด ประกอบด้วย พันธุ์พืชผักและสมุนไพรหลักจำนวน สี่ ชนิดได้แก่ ฟ้าทะลายโจร มะละกอ พริก และมะเขือ พืชผักและสมุนไพรเสริมจำนวน สาม ชนิดได้แก่ มะรุม โหระพา และแคบ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอส่องดาว ได้จัดส่งต้นพันธุ์พืชที่พร้อมปลูกให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือ อกม เพื่อแจกจ่ายและกระจายต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรให้กับเกษตรกรและผู้ที่ได้รับผลกระทบภายในหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอส่องดาว ได้จัดทำจุดเรียนรู้ต้นแบบการปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือน บริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอส่องดาว ซึ่งมีความเหมาะสม สะดวกต่อการเดินทางมาศึกษาเรียนรู้ มองเห็นได้ง่าย สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างประหยัด สะดวกต่อการขยายผลสู่เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป